ต้องติดคุก วิมาลาได้น้าสาวเป็นคนเลี้ยงมา ทำให้เธอมีนิสัยที่น่ารักและเรียบร้อย และโชคดีที่พ่อคอยส่งเสียให้เธอได้เรียนถึงออสเตรเลีย แต่เมื่อวันที่ชัดชัยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัท ทำให้เขาไม่สามารถส่งเงินเลี้ยงดูวิมาลาได้อีก ประกอบกับแม่ของวิมาลาที่ออกจากคุกแล้วดันป่วย วิมาลาจึงตัดสินใจรับงานจากออนปิยาที่จ้างให้เธอเข้าไปขโมยเอกสารเพื่อนำมาฟ้องหย่ากัน วิมาลาหาทางเข้าไปใกล้ชิดกัน โดยการปลอมตัวเข้าไปสมัครงานในรีสอร์ทของกัน ประจวบเหมาะกับเลขาของกันกำลังจะลาออก วิมาลาเลยได้มาเป็นผู้ช่วยเลขาเพื่อฝึกงานก่อนที่เลขาของกันจะออกจริงๆ วิมาลาเคยฟังออนปียาภรรยาเก่าของกันเป่าหูว่ากันเป็นคนไม่ดี ทำให้เธอตัดสินใจรับงานนี้ แต่วิมาลาเริ่มสับสนเมื่อได้ใกล้ชิดกับกัน แล้วเขากลับไม่เคยมีพฤติกรรมใดๆแสดงออกถึงความเลวร้าย กลับกัน กันเป็นคนดีมากในสายตาของเธอ ส่วนกันเรียกได้ว่าพึงพอใจในตัวของวิมาลาตั้งแต่แรกพบ กันเลยตามจีบวิมาลาเรื่อยๆ วิมาลาเลยยิ่งรู้สึกผิดไม่อยากขโมยเอกสาร แต่เมื่อรับงานมาแล้วจึงเลี่ยงไม่ได้ จนในที่สุดก็สืบรู้ว่ากันซ่อนเอกสารไว้ที่ไหน เลยไปบอกนิพาพวกของออนปิยาที่ทำงานอยู่ในรีสอร์ทของกัน พวกนั้นเลยวางแผนให้เธอขโมยของในคืนวันงานเลี้ยง